ครับสวัสดีครับเราให้ดูขั้นตอนการ คัดพลอยนะครับพลอย ของร้านเจเจมส์จันท์นะครับ เรากำลังคัดพลอยไปโกนนะผมโกนเอง ต้องทำเองพลอยขั้นตอนกำหนดรูปร่างกำหนดสีพลอยจะได้ราคา ได้ราคา ดีก็อยู่ที่คนตั้งน้ำตั้งรูปร่างคนขั้นตอนแรกนี่แหละเป็นหัวใจนะครับ หัวใจของของของอ่าพลอยนะครับ บางคนก็ พลอย เอ่อ อะไรอะ ทำแล้วเหลือแต่ แก่น เหลือแต่แก่นเลยถูทิ้งหมด บางคนทำไม่เป็นบางคนซื้อพลอยมา เอ่อเอี่ยวกันแบ่งกันบางคนทำอีกคนทำกำไร อีกคนทำขาดทุนทั้งทั้งที่พลอย เอ่อกองเดียวกันแล้วตัดแบ่งครึ่งนะครับ มัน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 แล้วแต่ ความคิดแต่ละคน ไม่เหมือนกันมันมันไม่มีสูตรตายตัวแต่สูตรมันก็มีแต่แต่ละคนจะตัดสินใจไง ว่า จะทำแบบไหน ให้มัน ได้กำไรได้ราคา ขั้นตอนของการทำพลอยก็แยบยลนะครับมันต้องใช้ ประสบการณ์หรือ ใช้ความ ไหวพริบอ่ะไหวพริบของตัวเองครับ อยู่ที่บุญวาสนาด้วยสำคัญเพราะว่าทำกำไร จะเหลือเงินแสนเงินล้านเงินหมื่นเงินพันก็อยู่ที่ ที่บุญวาสนาครับ ถ้ามีบุญวาสนาบุญพาวาสนาส่ง บางทีพลอยอันเดียวกัน แต่คนทำออกมาได้ราคาไปขายพ่อค้าได้ราคา บางคนไปขายพ่อค้าไม่ได้ราคาทั้งทั้งที่ไปด้วยกันนะ ก็แปลกนะครับไปด้วยกัน บางปีมีเพื่อนกันทะเลาะกันนะเพราะว่าของจริงทำไมขายได้ราคาของข้ามา นั่ง มาขายทำไมเขาให้ราคาไม่เหมือนกัน เนี่ยมันอยู่ที่ บอกไม่ถูกอะบางทีมาพลอยมันเพี้ยนไปหน่อยมันก็ราคาผิดไปแล้วฮะ บางทีเพื่อน มาด้วยกันก็ทะเลาะกันว่าเออเอง ได้ซื้อตัดราคาของข้าไปมั่ง มา แล้วเอามาขายแพงมั่ง อืม อันนี้ก็ เป็นขั้นตอน การทำพลอยของร้านเจเจมจันทร์ครับ สนใจก็โทรคุย ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เบอร์บ้านก็ ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด เก้า สอง แปด หนึ่ง ครับ วันนี้ก็ แนะนำเรื่องพลอยนะครับ แนะนำเรื่องพลอย ถ้าท่านต้องการ